สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่แบบกมลคนชนบทวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาหว่านแหค่ะก็คือว่าวางแรกนี่กมลลงมาหว่านแหหม่องน้ำมันบกลงเนาะค่ะเนาะน้ำไหล ปลามันมาซ้อเต็มเลยเป็นปลาขาวพวกปลาขาวสอยปลาซี่เนาะ มาสีกลับลงซี่เนาะค่ะนี่ เดี๋ยวกมลสิหว่านให้เบิ่งคุณผู้ชมอ่อนซ้อนค่ะเด้อ บาทแรกกมลได้บักหลายเลยไหม ปลดบ่ทันค่ะบาทที่สองนี่ปลดบ่ได้เลยเอากลับบ้านไปปลดอยู่บ้านที่นี่ก็เลย <laughs> กลับมาอีกรอบนึงเนาะสิหมานบ่รอบนี้ กลับมาตอนค่ำเลยนะคุณผู้ชม อันน้ำท่วมค่ะแล้วมันบกลงคักเนาะ นี่เนาะค่ะน้ำโตนลงสิ เดี๋ยวมาดูกันมาดูกัน จะเป็นยังไง แหกับไปสางอยู่บ้านค่ะจักว่ามันสางดีบ่ดีดอก วานคือเก่าล่ะ จังหวะนี่ แหที่เนาะค่ะเนาะขาดเนี่ย แบบว่าแหเก่าแล้วอ่ะ อยากมีแหดีๆสักผืนนะคะ หาเงินซื้อก่อน นี่เนาะ ถ้าเบิ่งเด้อคุณผู้ชมเด้อสิได้แบบว่าแบบ ขี้คร้านปลดเลยล่ะ โอ้ยคุณผู้ชมดู ดูนี่ เบิ้งเบิ้งค่ะ เฮ้ยสุดยอดวะ โอ้โหเบิ้ง บาทเดียว มีแต่ปลากระแยง และเราก็โดนแย่งปลากระแยงขึ้นขา โอ้ ปลดจังไดเนาะละบาทนี่คุณผู้ชมเบิ้งคุณน่ะ มีแต่ปลากระแยง นี่เนาะ ดู อย่างเดียวเลย ปลากระแยงล้วนๆนะ ไม่มีอย่างอื่นเลยนะคะนี่ดู ปลาหนังล้วนๆค่ะโอเคเดี๋ยวกระมวลขอปลดก่อนปลดปลา บาด นี่เนาะ ต้องผูกใส่เอวไว้เนาะ ปลาเนื้ออ่อนนะปลาปีกไก่ล้วนๆเลยนะ ดูนี่ปลาเสี้ยมนะคะ เบิ่งปลาเนื้ออ่อน อันนี้ปลาลิ้นหมานะคุณผู้ชม โอ้โห ปลาขยง สวยๆเลยเนี่ย เนื้ออ่อนเนาะ ดูนะ เนื้ออ่อนล้วนๆเลย นี่นะคะโอ้ยหวานซ้อนคุณผู้ชม ดู นี่นะโอ้ นี่นะคุณผู้ชม นี่ค่ะ คุณผู้ชม กดคนเดียวนะกดไม่ทันเลยคุณผู้ชม ดูปลาเนื้ออ่อนขอ อันนี้ปลาหมูนี่นะคะปลาหมู ปลาเนื้ออ่อน โอเคโอเค แหของเรา มันสุดยอดไหมคุณผู้ชมสุดยอดเลยนะนี่นะ ทีเดียว คุณผู้ชมดู ทีเดียวนะคะเต็มของเลยไม่ใช่น่าจะประมาณครึ่งโลนะเดี๋ยวรออีกดูอีกรอบค่ะดูอีกรอบ ไป หันมาทางนี้ เท้ากระมนนะเหยียบโดนเงี้ยงของปลา ขยงนะปวดมากแต่จะอดทน เพื่ออะไรคะเพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยมันเยอะจริงๆนะคะ โอ้ยคุณผู้ชมดูนี่รอบที่สองนะเนี่ย ดู <laughs> รอบสองของเราหมานเหมือนเดิม มีแต่ปลาขยง ปลาเนื้ออ่อนเลยเนี่ยรอบสอง เอาปลดอีกแล้วเดี๋ยวขออนุญาตปลดนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ รวมอยู่บ้านแล้วกัน ก็ประมาณนี้ค่ะเวลาทอดแหเนาะ น้ำลงน้ำลง โอกาสดีมาแล้ว โอเคค่ะกมลขออนุญาตปลดปลาแล้วก็ทอดแหต่อนะคุณผู้ชม เยอะมาก ออนซ้อนออนซ้อน ดูนะคะ จุดแรกเนาะหว่านไป2 ทีนะคุณผู้ชม นี่มีแต่ปลาเนื้ออ่อนล้วนๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านนะคะ ว้ายอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคุณผู้ชมน่าจะมีตัวเดียวไหม <laughs> ทั้งแห เพราะว่าหว่านไม่บานเลยนะคะ พลาดพลาดพลาดอ่ะเดี๋ยวเราต้องทำแหใหม่เนาะ แต่ว่านี่ปลาลิ้นหมา เฉยเลยเยอะนะปลาลิ้นหมา โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดเดิมเนาะจุดนี้ พักก่อนก็นะคะย้ายกลับมาจุดเดิม <laughs> จุดนั้นได้ตัวเดียวนะมาดูจุดเดิมค่ะรอบที่3ของจุดเดิมนะ จะหมานไหม เอ๊ะคุณผู้ชม รอบนี้ได้แค่ตัวเดียวนะ ไปยอน แปลกไหม แปลกๆอ่ะแสดงว่ามัน ตอนนี้มันเริ่มเงียบนะ เดี๋ยว ต้องรอสักพักแล้วกันเนาะ หรือว่าเราจะหันไปหว่านตรงนั้นดู โอเค เดี๋ยวเราไปหว่านตรงหัวน้ำดูนะหัวน้ำที่มันลงเนาะ นี่คุณผู้ชมหัวน้ำที่ว่า นี่ ฝั่งนี้ นี่แหละ ลองดูสิ เป็นไง โบเบมาเลเขียขวงเลยรอบนี้ เอ้าโอเคค่ะ สงสัยมันจะหมานแค่2รอบแรกเนาะ เดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านแล้วกันค่ะ เดี๋ยวขอหว่านไปเรื่อยๆ ดูนี่กมลว่าแล้ว มันหายไปไหนหมด มันไม่ได้หายคุณผู้ชมดู ดูนะ ดูนะ เนี่ยมันอยู่ในนี้อ่ะ เนี่ยเป็นฝูงเลย ดูมีแต่ขยงนะ เนี่ย อุ้ย อุ้ย มันต้องเอาที่ตักมาตักอ่ะ โอ้ตายตายตายแล้ว ไม่มีที่ตัก คุณผู้ชมหลังจากที่เราไปหว่านแหเนาะ มันหนาวมาก ไม่ไหว เรากลับมาบ้านแล้ว มาดูผลงาน นี่คือผลงานของเรา ดูคุณผู้ชม เครื่องย่าง นี่นะ ปลาเนื้ออ่อนล้วนๆ ก็คือปลาขยงนั่นเองนะคุณผู้ชม สุดยอดเลยอ่ะ น่าจะไม่ต่ำกว่า 3 กิโลนะ อยู่ในนี้ ประมาณ 2 กิโลกว่าๆแหละ เกือบ 3 กิโลนะคุณผู้ชมกะด้วยสายตา มันเจ๋งมากเลยอ่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ โอกาสแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะ ถ้าน้ำไม่ท่วมมันก็ไม่มีนะแบบนี้นะ ตอนนี้คือน้ำลดลงนะคะ น้ำจะกลับคืนสู่แม่น้ำชีแล้ว ไอ้ปลาพวกนี้มันก็จะกลับถิ่นฐานมันเหมือนกัน แต่ระหว่างทาง มันก็ต้องมีเหตุการณ์เอาตัวรอดเนาะแบบนี้ จังหวะที่เราไปเจอมันพอดีนะคุณผู้ชม นี่เลย คืนนี้หมานๆ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้ำมันยังไอ้นี่อยู่อะ ยังวิ่งลงอยู่อะ เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เราไปอีกรอบนึงนะ เลิกงานกลับมาพรุ่งนี้ แต่วันนี้ก็เดี๋ยวไปดูนะคะ ธุรกิจหลัก คั่วปลาก่อนค่ะเนาะ อันนี้ปลาที่เราไปทอดแหตอนกลางวันนะ นี่ ส่วนใหญ่ปลาตอนกลางวันนี่จะเป็นพวกปลาขาวนะคุณผู้ชม ปลาขาว ปลาสร้อย ปลาหางแดง ปลาตะเพียนเล็ก แต่ว่ากลางคืนเนี่ยมันจะมีแต่พวกปลาที่เป็นปลากดเนี่ยแหละ เนี่ย ปลากด ปลาปีกไก่นะคะ โอเค ขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ